อันนี้เฮามาแปะ เปิ้นขายอันนี้นะ อันนี้ขนมหยังก่อยาย
ขนมจ๊อกนะเจ้า
ขนมจ๊อกนะจ๊ะ
เจ้า มันมีไส้ถั่ว ไส้งา
อ๋อ อันนี้เป๋นขนมจ๊อกนะเนาะ เจ้า มีไส้ถั่วไส้งา
ไส้ถั่ว อันนี้ไส้ถั่ว อันนี้ไส้งา
ไส้ถั่วไส้งาด้วยกั๋นเน่อ ลองเอางาไปกิ๋นสักหน่อย
อันนี้งาเจ้า
เดี๋ยว
อันนี้เป๋นถั่ว
เดี๋ยวเอาถั่วไปกิ๋น
เจ้า
อันนี้
เอาอย่างละถุงนะเจ้า
อัน 20 บาทใจ้ก่อ
20 บาทเจ้า
เอาอันเดียวพอละกั๋น
อันเดียว
อันเดียวนะ อันนี้เดี๋ยวลองอันเจหื้อผ่อสักอันลอ เจ
เจ เจล่ะ
เจผ่อไปนะ
ถ่ายดู ถ่ายดูแล้วนะ
อะไรเนี่ย โอเค หันสักเตื้อนะ
หันสักเตื้อ
อันนี้เป๋นขนมจ๊อกนะ
ขนมจ๊อกเจ้า
ขนมจ๊อก 20 บาท
ใส่ไส้เจ้า
20 บาทมีสี่อัน
สี่อัน ห้าอันเจ้า
โอ้ มีห้าอัน
มีห้าอัน
อ๋อ เนาะ เขาจะลองดู
อันนั้น
ไส้ แบบเดียวกัน อันนี้
ไส้มันเยอะ
อันนี้อย่างนี้ กว้าง
เนี่ย เดี๋ยวเราลองกิ๋นก่อนเนาะ อร่อยดี อันนี้เราอุดหนุนเปิ้นสักหน่อยก่อน อันนี้เป๋นขนมจ๊อก แม่เปิ้นแป๋งมาขาย จ้ะ ตอนนั้นขนาด มีห้าอัน ห้าอัน 20 บาท
เอา 20 บาทค่ะ อันนี้เป๋นงา
นี่เอาได้ละ ขนมจ๊อก เปิ้นขายห้าอัน 20 บาท เดี๋ยวลองไปกิ๋นก่อนนะ มันมีในงาแล้วก็ในถั่วด้วย เพราะว่ามันจะลำก่อน
ถามได้แล้วครับ
ร้านนี้เปิ้นขายอันนี้บ่าหนุนด้วยนะ บ่าหนุนนี่จัดเหมาะนะ บ่าหนุนนี่ขายอย่างใดนะ
ขาย 20 บาทค่ะ
บ่าหนุนนี่กีบ 20 บาท เปิ้นฮ้องว่าเป๋นกีบนะ 20 บาท แล้วฟักแก้วนี่เหรอ
20 บาทเหมือนกั๋น
ฟักแก้วนี่ถ้าจะเหนียวดีนะ ฟักแก้วนี่นะ
อร่อยดี
เออ ฟักแก้วนี่เหนียว เอาไปคั่วก็ได้ เอาไปนึ่งก็ได้นะแม่เนาะ แล้วเปิ้นขาย
คั่วไปนึ่ง
แล้วเปิ้นมีขายอันนี้ตวย เปิ้นมีขายป๋า ป๋านิลตวย ป๋านิลแล้วก็กู้กับผักบุ้งนะ
บ่าค้อนก้อม
บ่าค้อนก้อมเนี่ย
คนไทยมันมะรุม
มะรุมนี่เนาะ คนไทยเปิ้นฮ้องมะรุม บ่าค้อนก้อม อันนี้ก็แม่นก่อแม่ เออ อันนี้เป๋นฟักใหญ่นะ ฟักใหญ่ ฟักน้อย เอาไปแก๋งเนาะแม่เนาะ แก๋งใส่หยัง ใส่จิ๊นหมูกา ว่าใส่ป๋า
แล้วแต่ แล้วแต่ชอบ ก็ได้ ป๋าแห้งก็ได้
โอ้ เปิ้นว่าเอาไปแก๋งใส่หมูด้วยว่ะ หมูก็ได้ ป๋าแห้งก็ได้ว่ะ โอ้ อันนี้ก็มีนี่ อันเนี้ย เปิ้นฮ้องบ่าแปบกะ บ่าแปบเนาะ
ถุง 10 บาทเจ้า
ถุง 10 บาทได้จะนักเหมือนกั๋นนะเนาะ 10 บาท ร้านนี้เปิ้นขายอันนี้ตวย บ่าหนุนตวย บ่าหนุน บ่าหนุนนี่ลอแม่ขายอย่างใด
10 บาท
บ่าหนุนนี่ 10 บาท เอาไปแก๋ง แก๋งใส่จิ๊นหมู ร้านนี้เปิ้นขาย ร้านนี้เปิ้นก็ขายอันนี้ตวยนะ บ่าค้อนก้อมตวยนะ บ่าค้อนก้อม มัดเต้าใดแม่ บ่าค้อนก้อมนะ
มัด 10 บาทจ้า
โอ้ มัด 10 บาทนักขนาดนะ บ่าค้อนก้อมนะ
สามมัดขนาด 25 บาท
โอ้ สามมัด 25 บาท นี่เปิ้นขาย ขายถูกๆ กั๋น อันนี้ก็มี ร้านนี้เปิ้นขายอัน บ่าฮ้อยตวย บ่าฮ้อย แม่นก่อแม่ บ่าฮ้อยก่อ เออ เปิ้นขายบ่าฮ้อยตวย บ่าฮ้อย ผักแคบ บ่าฮ้อยก็ถูกนะ
ระวังตี๋นเฮา ตี๋นเปิ้น ตี๋นเฮา
อันนี้บ่เกยหันแต่ อันนี้หยังก่อแม่
ผักหวานบ้านเจ้า
อ๋อ ผักหวานเปิ้นขายเป๋นมัด มัด 5 บาท นี่เหรอ อันนี้เป๋น
นั่นผักกระเถินเจ้า
เอาไปกิ๋นอย่างใดนะเนี่ย
ใช่ อย่างผักหวาน ไปผัดใส่ไข่ ใส่ไข่
อันผักหยังก่อ
ผักกระเถินเจ้า นึ่งกับน้ำพริก
ผักเกิ้นเถิน
เจ้า
อู้ถูกกั๋นเนี่ย ผักเกิ้นเถิน
ฮะ
ผักเกิ้นเถิน
ผักเกิ้นเถิน
เออ ผักเกิ้นเถินนะ อู้ถูกละ อันนี้ผักเกิ้นเถิน เปิ้นเอาไปคั่วใส่ไข่
เจ้า คั่วใส่ไข่ อันนึ่งกับน้ำพริกก็ได้
คั่วใส่ไข่ก็ได้ นึ่งกับน้ำพริกก็ได้
แซ่บ
ผักแส่วนี่น่าจะเป๋นผักแส่วห้วยบ้านเฮานะเนี่ยเนาะ เก็บต๋ามน้ำห้วยนะ ผักแส่วนะ ผักแส่วนี่ก็เหมาะขนาดนะ ผักแส่ว โอ้ ร้านนี้เปิ้นขายผักนักขนาดเลยอะ ผักอะหยังก็มี ผักพื้นบ้านเฮานะ ขายถุงเท่าใดแม่ ถุง 10 บาทกะ
10 บาทค่ะ
เขือส้มถุง 10 บาทได้จะนักนะ ถุง 10 บาท อ๋อ 10 บาท
เผ็ดนักเต้าใด
พริกหยวก อันนี้เปิ้น
พริกหยวกพันธุ์ไต้หวัน
อันนี้เปิ้นว่าพริกหยวกไต้หวัน
จ้ะ
มัน
พริกหนุ่ม
บ่ค่อยเผ็ดเต้าใด อันนี้ขายอย่างใด
ถุงละ 10 บาท
10 บาทนี่ถูกเหมือนกันเนาะ พริกหยวกไต้หวัน เกยหันสักเตื้อนะ นี่ก็มีน้ำพริก ไอ้น้ำผึ้งก็มี ถุง ไอ้น้ำผึ้งนี่ขวดเท่าไหร่ 220
100% เลยจ้ะ รับรอง
220 เนาะ
จ้ะ
น้ำผึ้งมันก็มี 220 น้ำผึ้งป่า
อันนี้น้ำผึ้งนี่กรองเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ครับ
อันนี้ 10 บาทลูก
อันนี้อะหยังก่อแม่
ไอ้ อะหยังก่อ เปิ้นฮ้องอะหยังก่อ
อะหยังก่อน่ะ
เจ้าน้อง อันนี้เปิ้นฮ้องอะหยังก่อ เออ
เออ
กุ๊ก
จี่กุ๊กเนาะ เออ เนาะ จี่กุ๊ก จี่กุ๊กเท่าไหร่ 10 บาทอะ
10 บาทจ้ะ อันนี้ดอก นี่ก็ 20 บาท
อันนี้
20 บาทจ้ะ
อันนี้ 20 บาท อันนี้ดอกหยังก่อแม่ อันนี้ดอกอันนั้นกะ ผักแส่วนั่นกะ ผักฮ้วนกะ
เออ ดอก เป๋นเริ่มออกดอกละเหมาะเนี่ย
เออ ดอกผักฮ้วน
ลวกกับตำส้มเหมาะ
เอาไปนั่นน่ะ เอาไปแก๋งก็ได้เนาะ
แก๋งก็ได้จ้ะ
ถุง 20 บาท เริ่มออกดอก
20 บาทเหมาะเนี่ย เก็บใหม่ๆ เอาเลยจ้ะ
โอ้ ร้านนี้เปิ้นขายอัน
เจ้า เปิ้นขายเป๋นชุดอย่างเดียวเจ้า
เออ เปิ้นขายขนมหวานนะ เป๋นชุด เจ้า ชุดเต้าใด ชุด 20 บาท
มีน้ำตวย
20 บาทนี่ได้หลายอย่างเลยนะนี่นะ
เจ้า
นี่เปิ้นขายเป๋นชุด น่ากิ๋นขนาด อันนี้เป๋นยำขนมเส้น
เจ้า
โอ้ วิธี
เส้นยูนนาน
อันนี้เป๋น
ข้าวซอยยูนนาน
เป๋นขนมเส้นสูตรยูนนานแม่นก่อแม่
ใช่
ขายอย่างใดครับ
20 บาทครับ อันนี้ 30 พิเศษ
อ๋อ พิเศษ 30 เนาะ
เจ้า พิเศษ
แล้วในนี่เหรอ ในนี่เปิ้นฮ้องอะหยัง ในนี่
หม่าล่าผัดหม่าล่า
ผัดหม่าล่า
อันนี้ผัดหม่าล่า ผัดเส้นหม่าล่าเนาะ
เจ้า
ผัดเส้นหม่าล่า
ได้มาแล้ววันนี้
ปูน่ะ ตี้เส้นสดมัน เส้นลีบมัน
อันนั้นน่ะ เส้นมันนั่นน่ะ อ๋อ นี่เป๋นเครื่องปรุง ถ้าเฮาซื้อไปทำคนเดียวก็ได้เนาะ
เอาปลาแดกมา
นี่จะออกมาเป๋นอย่างนี้เลย นี่ผัดเส้นหม่าล่า โอ้ เจ้า สีสันน่ากิ๋นขนาดอะ สีสันน่ากิ๋น น่ากิ๋น น่ากิ๋น เส้นมันก็มี นี่เส้น นี่เส้นมันจะเป๋นนี่ เส้นมัน เส้นมัน เอาซื้อ
อ๋อ น่าจะซื้อถุงน่ะ แล้วพวกคุณเก่า
นี่เป๋นพริกนี่ พริกตี้จะไปผัดกับเส้นหม่าล่า ของยูนนาน จีนยูนนาน
แล้วเส้นข้าวซอยเหลืองก็มี
ต้นหยังก่อนะ
ผักหนาม
ผักหนามเนี่ย ผักหนามนะ จั๊ดเหมาะนะ ผักหนามห้วยบ้านเฮานะ ผักหนามจั๊ดเหมาะ ขายได้มัด 10 บาทอะ มัด 5 บาท จั๊ดเหมาะ ร้านนี้เปิ้นขายหยังครับพ่อนะ นี่เป๋นมะเขือนะ มะเขือยาว แล้วก็มีกล้วยไต้ตวย โอ้ นี่หยัง โอ้ เป๋นหอยฮะ หอยขมบะ หอยนี่แม่ขายใด หอยนี่ถุง 40 บาท หอย